ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมกับตามเองนะครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน RUS-79U นะผมเป็นปืนที่เพิ่งเหมามาเลยนะครับผมนี่โอ้โหมาคู่กับ Snoop Dogg นะทุกคนและเป็นปืนที่ถูก buff มาบ่อยมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นปืนที่ถูก buff มาด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดโคตรเอานะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นใน rank ให้ทุกคนดูนะผมก็ตอนนี้ผมขึ้น rank Legendary เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับก็ได้ขึ้น rank Legendary เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ คลิปในการขึ้น rank Legendary เนี่ยทุกคนก็รอดูในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปดูคลิปที่ผมขึ้น Legendary นะครับผม ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนนะครับก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่นะผมนี่เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะผมเป็นกิจกรรมนี่เลย Double Gum Lucky Box เองนะครับผมนี่ก็จะมีเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะผมเป็นตัวละครที่โคตรเท่ทุกคนดูดิบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีนี่นะผมเป็นตัวของปืน DR ขีด H skin ที่ดับโคตรสวยทุกคนเป็น skin ระดับม่วงเลยนะผมสำหรับ skin ตัวนี้นะครับโคตรเท่ทุกคน แล้วก็ต่อไปนะผมจะเป็นตัวของ skin MX9 ตัวนี้เลยนะผมเป็น skin ที่โอ้โหขยับได้ด้วยทุกคนดูดิโคตรเท่เหมือนเป็นมือกีตาร์ทุกคนใช่ปะโอ้โหเหมือนดีดกีตาร์ปะผมดูถ้าผมดูไม่ผิดนะน่าใช่แหละทุกคนบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะผมแล้วก็จะมีนี่นะผมเป็นตัวของกระเป๋าระดับม่วงเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะทุกคน ชิ้นต่อไปนะผมก็เป็นตัวของระเบิดตัวนี้เลยนะผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวเป็นระเบิดใน BR นะผมที่จะระเบิดหลายๆตอนนะทุกคนแล้วก็จะมีนี่นะผมเป็นตุ้งเต้งเองนะผมเป็นตุ้งติ้งอะไรอะทุกคนคืออะไรอะใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะแต่ก็สวยดีนะทุกคน แล้วก็ต่อไปเนาะคือตัวของสเปนเอนะครับผมนี่เป็นสเปรย์ที่บอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผม ก็ของระดับม่วงก็มีประมาณนี้นะผมบอกเลยว่าแต่ละอย่างโคตรเท่ใครอยากจัดตัวละครเท่ๆอย่างนี้ปืนที่เท่อย่างนี้นะผมก็สามารถมาจัดกันได้นะครับผมนี่อะไรสามารถมาจัดกันได้นะครับผมก็นี่เมื่อเราสุ่มครบ10ครั้งนะครับผมเราก็จะได้เป็นตัวของ calling card มานะผมสุ่มครบ15ครั้งจะได้เป็นตัวของขวานมานะครับแล้วก็สุ่มครบ20ครั้งเนี่ยจะได้ตัวของ SMRS มานั่นเองนะครับผม ก็ใครอยากได้นะครับผมสามารถมาสุ่มกันได้นะครับผมก็มีเวลาเหลืออยู่อีก20วันเองนะครับผมสามารถมาสุ่มกันได้นะครับก็ใครนะครับผมที่อยากเติมเกมคุ้มๆโบนัสจุๆนะทุกคนแล้วก็ปลอดภัย 100% เนี่ยก็สามารถไปเติมกันได้ที่เว็บเติมเกม .com ของ Garena เองนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะผมแล้วก็ปลอดภัย 100% ด้วยนะครับก็สามารถไปเติมกันได้ที่เว็บเติมเกม .com ของ Garena เองนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะผมนี่เลย skin ที่ผมใช้คือ skin ตัวนี้เลยนะผมนี่ เอาเรื่องจัดคือแบบโอ้โหโคตรเท่อะทุกคนเน่มาดูของแต่งปืนกันเลยนะผมก็ของแต่งปืนนะครับอันแรกใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับอย่างต่อไปนะครับผมคือตัวลำกล้องปืน OWC Marksman นะผมจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มระยะ damage นะผมแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนและแนวตั้งนั่นเองนะครับ อย่างต่อไปนะครับผมเป็นตัวไม่ติดผานฐานเองนะครับจะทำให้เราซูมไวขึ้นนะครับผมแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็งเนี่ยไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับผม อย่างต่อไปนะผมคือตัว OWC Laser Tactical เองนะครับจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ และอย่างสุดท้ายนะผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวแม็ก50 นัดไปเลยนะครับผมเพราะว่า มันดูไม่แตกต่างเท่าไหร่นะผมก็มันแตกต่างนะทุกคนในเรื่องความเร็ว reload แต่ว่าถ้าเราคิด จริงๆนะทุกคนคือ กระสุนเยอะเนี่ยมันจะได้เปรียบกว่านะในการที่เราจะลากยาวๆนะครับผมหรือใครจะใช้เป็นตัว38 fast reload ก็ได้นะผมแต่ตัวเนี้ยกระสุนจะน้อยกว่าแล้วก็ reload ไวกว่านะครับผมแต่ตัวเนี้ยมันก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าตัวของผมเนี่ยใช้เป็นตัว50ไปเลยนะผมเพราะว่าเราจะได้ลากศัตรูได้แบบ one by one อ่ะทุกคนคือเราลากแบบโอ้โหได้ยาวๆทุกคนลากได้เข้ามา3ตัวอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะลากได้3ตัวอะไรประมาณเนี้ยทุกคนแต่ถ้าเรามีกระสุน38นั้นเนี่ยคือถ้าเราพลาดคือพลาดเลยนะผมจะลากได้แบบประมาณ one by one อะไรประมาณนี้นะคนหรือมากสุดก็2ตัว3ตัวอะไรประมาณนี้แต่เนี่ยมันลากได้ยาวเลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับของแต่งปืน RUS นะครับผมนี่ดูเอฟเฟกต์สักรอบโคตรเท่นะทุกคนคือแบบเท่จัดๆนะครับผมระเบิดโชว์หนึ่งทีก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่านะครับผมว่าปืนจะโหดขนาดไหนนะทุกคนก็ไปกัน
มาทุกคนเราเข้าในเกมแล้วนะผมได้เป็นด่านตัวซัมมิตนั่นเองนะครับผมมาจังหวะนี้นะทุกคนดูปืนโคตรเท่ทุกคนเอาไคโลบอมดักก่อนโอ้โหไคโลติดด้วยอย่างชอบเลยแต่จะเชื่ออะไรครับเนี่ยไหนมาเป้าอยู่ไหนกัน
อยู่ไหนวะจะมาทางไหนจะมาทางไหนเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวข้างเข้าเพื่อนเก็บไปก่อนมาทุกคนไหนมาเปล่าไม่มาว่าเฮ้ยเขาอยู่ไหนกันเนี่ยอย่าบอกสับเกิดแล้วนะโอ้โหโอ้ยเนี่ยบนตัวนึงตายหนึ่งไปดิเฮ้ยอีกตัวนึงเอาดิตายไปโอ้โห ดูทุกคนโคตรเอา บอกเลยเอฟเฟกต์ปืนโคตรเท่ทุกคนอยู่ไหนวะคนอยู่ไหนเอ่ยคนอยู่ไหนเอ่ยผมมาเล่ไม่โผล่ทางนี้มาไหมทางนี้ไม่มาเลยว่ะทุกคนเฮ้ยเหลือจะเชื่อว่ะอยู่ไหนวะ เอ้ยไม่ทันว่ะทุกคนโดนP90ลูดว่ะเกินไปหรือเปล่า มาแล้วต้นซ่ามาแล้วจังหวะนี้อยู่ไหนทางนี้มาไหมไม่มาเพื่อนเก็บไปแล้วเดี๋ยวผมว่าผมโดดไปล่างเลยดีกว่านะเฮ้ยตัวหนึ่งตายหนึ่งไปเอาดิตายสองไป เกือบได้สามถ้าเขาไม่มีกรอบเพชรน่าจะได้อยู่นะทุกคนแต่เขาไม่กรอบเพชรไงโอ้อะไรครับเนี่ยไปวิ่งมาแล้วปุ๊บ ข้างบนมีไหมน่ะไม่มีเอ้ยเอาข้างล่างก่อนสองตัวเลยสองตัวเลยอีกตัวเจ็บอีกตัวเจ็บตายไปดิโอ้ตายสองแบบหล่อเท่ไปไม่เป้าไม่เป้าอยู่ไหนวะโอ้แป๊บนึงนะใจเย็น เช็คผิดมุมทุกคนผมเช็คผิดมุม มาเด้มาเด้เฮ้ยตัวนึงเอาดิจะวัดอ๋อจะวัดกับปืนแบบ ปืนสนูปด็อกอ่ะนี่ไงเป็นไงล่ะโอ้โหโคตรเท่ทุกคนเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดอยู่ไหน ไม่โผล่ไม่โผล่เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปดักข้างบนดีกว่าข้างบนน่าจะมีตัวมาบ้างแหละโดดลงมาปุ๊บ ไหนวะเอ้ยนอนเนียนเลยนอนเนียนเลยนะเอ้ยในห้องตายไปดิโอ้โหมีอีกตัวทุกคน ไม่ไหวว่าโอ้โหแต่ต้นซ่าก็รูดไปได้เยอะเมื่อกี้ โคตรเอาอะทุกคนมาเดี๋ยวผมไปดักหลังก่อนเลยหลังมาไหมไม่น่ามานะเข้าจุดไปรอก่อนดีกว่าเออเดี๋ยวมาไงเนี่ยตายหนึ่งไป โผล่มาไหมโผล่มาไหมเราน่าจะเกิดหลังนะทุกคนจังหวะเนี้ยทางนี้มาไหมทางนี้มาไหมเอ้ยมาตัวหนึ่งทุกคนเอาดิตายไปโอ้โหโคตรสวยอะทุกคนคือแบบว่าปืนกระบอกนี้คือหล่อเท่จัดทุกคนดูโอ้โหปืนโคตรหล่อเท่นะไม่ไหมปึ๊บไม่มาเลยคนอยู่ไหนกันวะโอ้โหแมปก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะทำไมผมหาคนไม่เจอครับเนี่ยก็สำหรับผมนะผมสำหรับปืน RUS นะทุกคนก็ยังพอเล่นได้อยู่นะผมถ้าปืนกระบอกนี้ถูก buff มาในเรื่องของอัตราลั่นเนี่ยก็น่าจะดีมากเลยนะผมนี่ไงตายไปถ้าอัตราลั่นดีกว่านี้ทุกคนคือค่อนข้างดีเลยนะผมโอ้ยตายเลยว่าโอ้โหเหลือจะเชื่อ ก็สำหรับผมนะอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนะทุกคน Chopper Gunner เดี๋ยวตามหลังผมมาแล้วเรียบร้อยโอ้ยฮอ ก็สำหรับผมนะครับผมปืนกระบอกเนี้ยมันดีทุกเรื่องแล้วนะทั้งเรื่อง damage ระยะยิงอะไรพวกนี้คือดีหมดแล้วนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของอัตราลั่นเนี่ยถ้าจะวัดกับ P90 จริงๆนะทุกคนคือมันถ้าไวกว่านี้คือจะเป็นปืนที่ดีมากเลยนะผมเพราะ damage มันมีถึง26หน่วยเลยนะทุกคนคือแบบแรงอะทุกคนดูเห็นปะคือแบบสามารถสังหารศัตรูได้ไวมากถ้าอัตราลั่นเยอะกว่านี้ไวกว่านี้อีกผมว่านะทุกคนดูอันนี้เกาะเพชรนะเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวเกาะเพชรแตกอะทุกคนแต่คนไม่ตายนะแต่เกาะเพชรแตกแล้วนะผม คือถ้า buff มาเนี่ย บอกเลยว่าโคตรสุดอะทุกคนนี่ไงเอาดิตายตายดิมา P90มายังไงวะโอ้โห แคมป์อยู่ตรงนั้นกี่ตัวครับเนี่ยไปไปจัดมันกันเอาดิไม่ทันหรอกทุกคนตายเลยโดน P90ว่า เกินไปหรือเปล่าไปวิ่งเข้าจุดไปเลยจังหวะนี้เอ้ยในจุดอยู่ไหนวะปึ๊บเอ้ยตัวหนึ่งตายไปดิโอ้โหโผล่มาไหมแป๊บหนึ่งนะผมเข้าซอกก่อนแอบเข้ามุมแป๊บไหนจะมาไหนวะ มาเบ้าทางนี้ไม่ข้างบนหรอไม่มีนี่ว่าอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยตรงนี้ตัวนึงโดดมาจากไหนวะโอ้เพื่อนฆ่าไปก่อนตรงนี้ก่อนไม่ทันหรอกทุกคนอ้าวP90อะไรครับเนี่ยไปทุกคนเดี๋ยวผมไปรอจุดใหม่เลยดีกว่าตรงนี้เหมือนจะมีตัวหนึ่งนี่ไงเอาดิเอาดิตายไป แบบโคตรเอาอ่ะทุกคนคือแบบโคตรสุดนี่ไงอีกตัวหนึ่งโอ้โหคือในที่มืดเนี่ยปืนมันสวยมากๆเลยนะผมเพราะมันจะมีแสงสว่างอ่ะทุกคนคือแบบดูโคตรสวยอ่ะคือแบบสวยเกินไป ไหนจะมาทางไหนทางนี้ไม่มาว่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไปดันหลังบ้านดีกว่าเดี๋ยวสับเกิดแล้วมันงานเข้าเป็นไงล่ะโดนคาตานะไป โอ้โห Chopper Gunner อีกแล้วเกินไปหรือเปล่าโอ้โหแล้วผมออกจากบ้านไม่ได้ด้วยเนี่ยออกไปนี่คือตายแน่นอน 100% ทุกคนเอาไอ้เทอร์ไมต์ก่อนแล้วก็เอาไคโลไปด้วยยัดไว้ก่อนเผื่อมีคนโดนแป๊บนึงนะผมไปดันข้างหลังสุดดีกว่าเขาได้ไม่ต้องสับเกิดแล้วเราจะได้จุดใหม่ได้ง่ายทุกคนมาเด้ผมมาตายนะบอกเลย RUS ระยะกลางไกลเนี่ยบอกเลยโคตรสุดนี่ทุกคนเป็นไงล่ะยิงฮอโชว์ด้วยโคตรเอา บอกเลยว่าถ้าระยะกลางไกลเนี่ยปืนกระบอกนี้สุดมากๆโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงมาดิฮัลโหลมาเปิดบ้างละเดี๋ยวเจอกันเอาดิเอาดิเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะต้นตาเปิดบ้างแล้วเอาดิเอาดิยัดอย่างเดียวเป็นไงล่ะโผล่มาโผล่มาตายไปตายดิเอาดิสองตัวไปตรงนี้ เดี๋ยวเครื่องร้อนเครื่องร้อนเอาดิไม่ใช่เครื่องร้อนปืนร้อนโอ้โหเอ้ยไปทางนึงตั้งแต่เมื่อไหร่วะโอ้โหเขาไปหลังแล้วทุกคนแล้วนึงนะโอ้โหเดี๋ยวพังแล้วว่ะโอ้พังง่ายเกินไปหรือเปล่าแป๊บนึงนะผมปล่อยไอ้ Cluster Strike ดักหน้าไว้ก่อนมาจากไหนวะเนี่ยมาหลังเฉยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องดันเข้าไปละมาต้นซาพร้อมแล้วอยู่ไหนเอ้ยตัวนี้ตัวนึงตายหนึ่ง ตายสองไปเอ้ยอีกตัวนึงตายสามไปโอ้โหเคลียร์จุดได้แล้วยึดเลยจังหวะนี้ยึดเลยโอ้โหเคลียร์จุดได้แล้วผมมาดิ เฮ้ยเหมือนจะมีหมามาโผล่หมามาดิตายไป สามคนลุมยิงหมาเลยจะเชื่อ มาดิ เหมือนหลังจะมาไหมเฮ้ยปืนไฟหน้าปืนไฟหน้าโผล่มาดิกระสุนต้นซ่ามี50นัดอะโผล่มาไม่โผล่เหรอโอ้ยอะไรครับเนี่ยแล้วผมจะโดน Cluster Strike ไหมเนี่ยหลังหลังตายไปดิหน้าตายไปดิโอ้ Cluster Strike หลบได้ไหมไม่ได้ไม่น่าได้ตายคือตายตอนนี้ทุกคนโผล่มาเอ้ยหลังมาตายไปดิเอ้ยหลังไอ้ เอ้ยหน้าก็มาโอ้โหเอาดิอุ้ยเขาสับเกิดแล้ววันคนแต่ว่าเรายังได้อยู่เรายังได้อยู่ไปรอจุดใหม่แล้วต้นซาเปิดปืนพกไปละอยู่ไหนอยู่ไหนผมมาดิเอ้ยล่างมันได้ตายหนึ่งไป ไม่ไหม ไม่เป้าไม่เป้าอยู่ไหนวะไม่มาเลยเอ้ยเดี๋ยวมา ไม่ทันวันทุกคนบนมาก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150-147นะครับผม คือดับโคตรเอานี่ดูโอ้โห บอกเลยว่าเซตนี้คือแบบโคตรเอาทุกคนนี่เป็นไงล่ะช็อตนี้เก็บไป2เก็บไป3ทุกคนโคตรเวอร์นี่ช็อตนี้ชอปเปอร์กันเนยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเอาอ่ะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวไปดูสกอร์แล้วก็ kill ผมกันดีกว่านะครับผมไป ดูสกอร์แล้วก็ kill ผมกันนะทุกคน ผมก็ได้แต้มทั้งหมด 4,970 นั่นเองนะผมบอกเลยว่าโคตรเอาทุกคนนี่ เต้นโชว์ไปหน่อยสนุปด็อกนี่ ท่าโคตรเอาปื้อโอ้โหอันนี้เป็นไงล่ะ โคตรหล่อโคตรเติงกันทุกคนคือแบบหล่อตึงจัดจานไปเดี๋ยวไปดูแต้มกันดีกว่านะผมก็บวกไปทั้งหมดเท่าไหร่73นะทุกคน ไปผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด36 kill นะครับผมสุดเกิน ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมถามว่าอายุเล่นดีไหมก็อย่างที่ผมพูดไปในคลิปเลยครับผมว่าปืนมันค่อนข้างใช้ได้ stat ต่างๆคือค่อนข้างดีแล้วนะผมสำหรับสาย SMG แต่ว่าถ้าจะ buff มาอีกสักรอบนะผมแนะนำถ้า buff มาในเรื่องอัตราลั่นเนี่ยคือมันจะเป็นปืนที่ดีมากๆเลยนะผม buff มาทั้งหน่วย2หน่วยเนี่ยคือมันเป็นปืนที่ damage แรงอยู่แล้ว damage จะคงที่อยู่ประมาณที่26นะครับผมแล้วก็เรื่องระยะยิงเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับผมความนิ่งก็นิ่งอยู่แล้วนะผมเพราะเป็นปืนที่เน้นไปทางตั้งรับนะผมแต่ถ้าอัตราลั่นเพิ่มมาเนี่ยคือจะเป็นปืนที่สามารถวิ่งรุกได้ด้วยนะผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายเฟล